สวัสดีครับผมมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้ผมใช้อยู่แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่แรงมันไม่แรงนะครับแล้วมันตัดช้ามากนะครับแต่ตัวนี้มันตัดเร็วแรงแต่เปิดไม่ติดนี่ครับแต่ตอนเสียบสายไฟเสียบสายชาร์จนะตอนเปิดติดเฉยผมไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะแบตเตอรี่หรืออะไรนะเดี๋ยวผมจะลองแกะออกดูนะเดี๋ยวผมจะเอาแบตตัวเนี้ยมาใส่ตัวนี้โอเคซ่อมดูเผื่อมันติดเผื่อมันใช้งานได้นะก็ได้ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันแรงตัดเร็วด้วยนะฮะโอเค ผมเคยแกะออกมาแล้วนะครับแล้วทีนี้แบตมันก็เลยเป็นสภาพนี้นี่ก็คือสายแบตนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะแบตหรือว่าเป็นเพราะแผงวงจรนะครับเดี๋ยวจะลองแกะตัวนี้มาใส่ดูนะครับ แง้มออกมาแล้วก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตมาใส่ตัวนี้ดูถอดออกอย่างนี้เลยนะครับ ดึงออกมา เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ เป็นที่แบตเตอรี่นะครับแล้วต้องเป็นที่แบตเตอรี่ เนี่ยผมลองเอาเนี้ยใส่ ก็ไม่ติดนะครับสงสัยแบตจะมีปัญหาโอเคก็เช็คดูเฉยๆสรุปเป็นที่แบตเตอรี่นะครับมีปัญหา โอเคผมใส่กลับคืน ประมาณนี้สรุปมันเป็นที่แบตนะครับที่มันเสียนะแต่ทุกอย่างมันดีหมดมันเสียอย่างเดียวก็คือเสียที่แบตเตอรี่นะครับ น่าเสียดายแท้เนาะ น่าเสียดายมากๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ